ฝุ่น PM 2.5 เล็กกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผมคนเนี่ยประมาณ 20 เท่า สวัสดีครับผม รองศาสตราจารย์ดร.รบรรจบอภิรัติกุลเป็น อาจารย์นะครับประจำสาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมนะครับของ สังกัดคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ PM 2.5 เนี่ยจริงๆมันคือก็คือฝุ่นนะครับที่มีขนาดเล็กกว่านะครับ 2.5 ไมครอนนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเล็กกว่ามากๆเส้นผมของคนเนี่ยนะครับเส้นผมของคนเนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยก็จะประมาณ 50 ไมครอนอันนี้คือเทียบให้เห็นง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นฝุ่น PM 2.5 เนี่ยก็คือเล็กกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผมคนเนี่ยประมาณ 20 เท่านอกจากนี้เนี่ย PM 2.5 เนี่ยคือนอกจากว่ามีความเล็กแล้วเนี่ย มันยังเปรียบเสมือนยานพาหนะที่นำพา สารเคมีอันตรายนะครับเช่นพวกสารก่อมะเร็งต่างๆเนี่ยหรือว่าสารโลหะหนักต่างๆเนี่ยที่เกาะมันสามารถเกาะไปกับฝุ่นเนี่ยนะครับทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพก็คืออาจจะทำให้เกิดเป็นโรคต่างๆนะครับเช่นระบบทางเดินหายใจใช่ไหมครับแล้วก็ พวกต่างๆพวกมะเร็งในระยะยาวนะครับในแง่ประชาชนเราควรจะป้องกันยังไงการใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยถ้าหน้ากากธรรมดาเนี่ยมันก็กันได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่มากนะครับแต่ถ้าเกิดจะให้กันได้ระดับที่ดีก็คือต้องเป็นหน้ากาก N95 นะครับเป็น N95 ก็คืออาจจะหายใจยากนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะไม่ใช่หน้ากากธรรมดาตรงนี้มันต้องปิดมิดชิดตรงนี้นะครับสรุปแล้วนะครับก็คือเราก็ป้องกันตัวเองรักษาสุขภาพกันนะครับตรงนี้นะครับก็ ขอให้ ทุกท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ป้องกันตัวเองจากฝุ่น PM 2.5 นะครับก็อันนี้อาจจะพูดถึงภาพรวมของประเทศเพราะว่านักศึกษาเราบางคนก็อาจจะเป็นนักศึกษาต่างจังหวัดก็อาจจะไปแนะนำในการ ป้องกันตัวเองให้กับครอบครัวที่อยู่ต่างจังหวัดได้นะครับ